นี่เราวิเคราะห์ให้เห็นนะครับว่าทำไมเราถึงบอกว่าการขึงพืชก้าวไกลกระทบต่อการทำงานของก้าวไกลนะครับอันแรกคดีที่ลากยาวทำให้ก้าวไกลไม่มีสมาธิทางการเมือง
อืม เออใช่เพราะ
เพราะว่าต้องไปต่อสู้คดี
พะวงพะวงกับเรื่องนี้
อ่ะ แล้วก็ในระหว่างอยู่คดีต้องหาทนายต้องอะไรต่างๆนักข่าวถามทุกคนต้องออกมาแถลงทุกสัปดาห์
อืม อืม
และก็จะสู้คดีอย่างไร
อ่า
อ่าและจะเดินต่อถ้าไม่มีก้าวไกลถ้าถูกยุบอ่ะต้องสร้างพรรคดีไหม
ใช่ โอ้คิดยาว
อ่า
การสร้างพรรคกระบวนการปูทางหาคนใหม่มามันยากลำบากเพราะไม่รู้อนาคต
อืม อ่าเพราะว่า
อ่า
เออถ้าถ้าบอกว่าไปหาผู้นำใหม่สร้างพรรคใหม่แสดงว่า หงอแล้วจบแล้ว
ใช่
ถือว่าแพ้แล้วยอมแล้วยอมแพ้แล้ว
คนในพรรคก็จะแพ้แตกตอนนี้มันมีปัญหาอีกสถานการณ์ตอนนี้
ครับ อืม
คนในพรรค ที่เป็นทั้งสสทั้งที่เป็นด้อมส้มตอนนี้เกิดปฏิกิริยานะดูด
อ่า
พูดคุยกันหลายๆคนนะ
เวลาคุณพิธาคุณใครต่อใครผู้นำพรรคก้าวไกลออกไปเนี่ยนักข่าวจะถามแล้วว่าเอ๊ะได้ข่าวว่ามีสสจะถูกดูด
อืม พรรครู้ไหมรู้
อ่า
คุณพิธาก็ยอมรับคุณชัยธวัฒน์ก็ยอมรับว่ามีปฏิกิริยาบางอย่างที่เกิดแรงกระเพื่อมในพรรค
ครับ ซึ่งมันจะทำให้ตอนนี้วิเคราะห์กันไปแล้วว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งอีกต่อไป
อ่า อืม
นะกลายจะกลายเป็นพรรคอันดับสอง สามถ้าสมมุติยุบพรรคเนี่ยหายไปแล้วกรรมการบริหารพรรคสิบเอ็ดคนนะครับและอาจจะโดนอีกสี่สิบสี่คน
อืม ครับ อืม
ที่ไปยื่นเรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองและจะถูกดูดอีกกี่คน
โอ้โหเขาว่ากันว่าหลายคนนะเอาเอาเฉพาะเฉพาะสีน้ำเงินนะ
อ่า ครับ
ล็อกตัวเอาเฉพาะพรรคสีน้ำเงินอีกพรรคหนึ่งที่เป็นพรรคตอนนี้ร่วมฝ่ายค้าน
อ่า อืม
ก็กวักมือเรียกแต่
อ่า
ไม่มีท่อน้ำเลี้ยง
ครับและก็ด้อมส้มเนี่ยที่สนับสนุนคุณพิธาก้าวไกลก็สับสน
นี่
ตกลงหัวหน้าคนใหม่จะเป็นใครตกลงพรรคก้าวไกลจะถูกแตกพรรคก้าวไกลไม่มีอุดมการณ์แล้วเหรอที่จะไปดูดูด
อืม กรณีนี้มันจะลามทุ่งไปถึงการเลือกตั้ง
ครับ
ท้องถิ่นครับตอนนี้บรรดาผู้สมัครนายกอบจก็รอท่าทีเช่นเดียวกันเพราะไม่รู้อนาคต
อืม ไม่รู้ อ่า
ของสายสีส้ม
แปลว่าท้องถิ่นก็ระส่ำ
ละส่ำครับตอนนี้หลายคนนะครับ
ระส่ำตอนนี้ที่มีการบอกออกมานะฮะว่าถ้าเกิดพรรคก้าวไกลถูกยุบกรรมการถูกตัดสิทธิ์หาผู้นำใหม่ไม่ได้ต้องมีผู้นำรุ่นสาม
ผู้นำรุ่นสามที่โฟกัสไว้สามคนคือหนึ่ง
โฟกัสไปที่สามคนนี้ คุณไหมสิริกัญญาเป็นรองหัวหน้าพรรคปัจจุบัน
เป็น นี่ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่พรรคบอกว่าน่าจะฝากอนาคตได้
อ่า คนที่สองดรต้นวีรยุทธ์นะเพื่อนคุณคุณธนาธร
นี่ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการวางแผนและวางยุทธศาสตร์ของพรรคทางด้านเศรษฐกิจครับต่อมาคือดรโจซึ่งเป็นสสป้ายแดง
อืม
ปาร์ตี้ลิสต์อันดับสิบห้าเป็นอดีตผู้บริหารแบงก์ชาติ
เป็น อืม
เขาว่าอย่างนั้นนะแต่บริหารแค่ไหนชั้นต้นชั้นล่างชั้น
ครับ ชั้นกลางกลาง
ชั้นกลางๆหรือเปล่า
ชั้นกลางกลาง
ไม่มีใครรู้แต่รอดูอีกคน
ครับ
ถ้าหากตรงนี้มีปัญหาดูพริษฐ์วัชรศิลป์ไว้ให้ดี
อ่า
นี่คือซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งที่เขาวางไว้
แต่ปัญหาก็คือว่าอย่างนี้พี่โอม ไอติม
อืม
เนี่ยนะครับจะ
อายุยังน้อย
อายุยังน้อยไม่ถึงสามสิบห้า
อ่า
สมมุติว่าชนะเลือกตั้งมาเป็นนายกไม่ได้นะ
เป็นนายกไม่ได้ครับ
เพราะคุณสมบัติของครม.รวมทั้งนายกรัฐมนตรีต้องอายุเกินสามสิบห้าปี
ถูกต้องครับ
นะครับทีนี้ที่น่าจับตาที่เนี่ย
ยุทธวิธี อืม
ก็คืองูเห่าสีส้ม เคยเกิดงูเห่าสีส้มในยุคอนาคตใหม่และถูกดูดไปแล้ว
<laughs> เออ
คราวนี้จะมีงูเห่าสีส้มในยุคก้าวไกลไหม
เออ มี
อ่าเขาบอกว่ามีสสก้าวไกลบางคนติดต่อพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นไว้แล้วจริงมีจริงไหม
เอางี้ ยอม จริงยอมรับเลย
อ่า โดยเฉพาะพรรคขั้วตรงข้ามนั่นก็คือพรรค
อ่ะ
ฝ่ายรัฐบาล
ไม่รู้พรรค เอางี้คนในป่าก็บอกว่าติดต่อ
ก็อยู่ในพรรครัฐบาล
อ่ะสายสีน้ำเงินมุดดินอยู่ก็ติดต่อ
ก็บอกติดต่อ อ่า
อ่ะ
อ่าอ่าสีแดงไม่ติดต่อแต่ให้ตัวแทนไปติดต่อ
อ่า
นะครับ
ต่อมา
สถานการณ์ในพรรคก้าวไกลเชื่อว่างูเห่าสีส้มภาคใหม่เกิดแน่จะมาจากปัญหา ดี เอ็น เอ สีส้มและปมม หนึ่งหนึ่งสอง
นี่เฉพาะงูเห่าสีส้มที่ถอยจากหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ประเด็นต่อมาคือบทเรียนของงูเห่าของสายสีส้มของอนาคตใหม่เนี่ย ที่เดินออกจากก้าวไกลและ
อ่ะ มันอูฟูอูฟู
อนาคตใหม่ อู้ฟู่แม้ว่าจะสอบตกครับ happy hour
อ่ะมัน
บางคนนะทั้งชีวิตนะ
อ่า
ไม่เคยมีโอกาสแบบนี้และโอกาสแบบนี้ประทานโทษเถอะลำพัง สองสาม กิโลทั้งชีวิต happy แล้วแต่รอบนี้มันไม่ใช่
อ่า
สองสามกิโลครับพี่น้อง
มันน่าจะไปสิบบวกนะ
<laughs> ทำทั้งชีวิตยังไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา
ครับ
happy hour สำหรับคนที่ก้าวไกลบอกว่า
แต่ต้องบอกว่าปรมาจารย์สายสีส้มนะฮะคือต้องบอกว่าคุณปิยบุตร
ไม่ใช่ดี เอ็น เอ อ่า อ่า
แสงกนกกุลนักวิเคราะห์และเป็นอาจารย์ทางด้านอุดมการณ์สีส้ม
เลข อ่า
บอกว่าไงครับ
สสของพรรคเนี่ย
เตือน
ต้องคิดให้ดีนะ
อ่า
ถ้าย้ายพรรคแล้วจะทำอย่างไรต่อ
อืม
ให้รู้สึกไม่สบายใจหรือมีใครมาเสนออะไรให้ก็ตามแต่การอยู่พรรคก้าวไกลเป็นการอยู่เพื่ออนาคต
อืม
อนาคตน่ะมันมองไม่เห็นแต่มองเห็นในเรื่องของ กิโลกิโลนั้นพอรู้ว่าคืออะไร
คืออาจารย์ต้องบอกอาจารย์ปิยบุตรนะฮะ อาจารย์เป็นคนมีอุดมการณ์
<laughs> อ่า
หลายคนเนี่ยฮะที่เป็นแกนกลางของพรรคก้าวไกลเป็นคนมีอุดมการณ์สีส้ม
มีอุดมการณ์ครับอ่า
แต่คนที่เรียกว่าบังเอิญเข้ามาและได้เป็นสสเนี่ย และก็ไม่ได้คิดว่าต้องมีอุดมการณ์จ๋าเนี่ยนะแต่เข้ามาพรรคเพื่อหวังว่าจะได้รับโอกาสเป็นสสเนี่ยพอเห็นของเนี่ย
อ่า โอ้เห็นของ
คิดยังไงคิดถึงอุดมการณ์มากกว่าหรือกล้วยมากกว่า
ประธานโทษครับตาลุกวาวครับและกรณี ของคนที่ตาลุกวาวในขณะนี้เอานี่ผมผมพูดให้ความจริงนะ
ครับ
พรรคสายน้ำเงินบางพรรค บอกแล้วบอกว่าอยู่ในลิสต์ที่เข้ามาสิบสอง
อ่าสิบสองเพราะเขาบอกว่านอกจากค่าดูแลประจำเดือนและเงินเดือนได้แล้วเนี่ยยังมีโบนัสด้วย
พรรคสาย ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันล่อใจ
อ่า
ของอ่ะมันล่อใจคน
ทีนี้
มากกว่าอนาคตที่คิดนะ
ใช่ถึงบอกว่าเวลาลากยาวไปเนี่ยความระส่ำในพรรคก้าวไกลมีมากขึ้น
อืม
การขึงพืชยาวๆเนี่ยทำให้หมดแรงไม่มีสิทธิ์ไปต่อสู้ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไปอภิปรายหรือว่าทำอะไรในบทบาทที่ของฝ่ายค้าน
มัน ไม่มีสมาธิจากการขึงพืช
ไม่มีสมาธิเลย นะครับ
การขึงพืชการยืดเวลาในการพิจารณาอนาคตก้าวไกลมีผลในบริบทการเมืองครับ